โอ้โหไปไกลมากเลยเว้ย มะพร้าวมะพร้าวใส่ไอติมได้ด้วยเหรอ
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดิน
เคยมีคนเล่าว่าทะเลบางแสนในช่วงที่ทะเลสงบไม่มีพายุไม่มีเมฆฝนน้ำจะใสมากๆผมก็เลยอยากจะไปดูเช้าวันพุธผมออกเดินทางจากกรุงเทพเพื่อจะมุ่งหน้าไปบางแสนไปแบบ no plan ไม่มีจุดหมายคิดแต่ว่าจะไปหาที่จอดนอนเอาเองโดยน้องไก่ปาเจโร่เนี่ยโทรมาบอกว่าใต้ต้นมะพร้าวตรงระหว่างแหลมแท่นกับหาดบางแสนเนี่ยตรงนั้นสามารถจอดนอนทำกิจกรรมได้เลยจุดนี้สามารถรับรถได้เกือบร้อยคันด้วยตรงนี้ยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ห้องน้ำห้องอาบน้ำเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไว้คอยบริการด้วยทำไมมันสะดวกสบายแบบนี้และยังมีไฟส่องสว่างเนี่ยเปิดทั้งคืนพูดง่ายๆว่าสามารถที่จะนอนฟังเสียงคลื่นกันแบบสบายๆเลยครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่เสียค่าบริการใดๆด้วยนะครับตอนเช้าเนี่ยสามารถตื่นขึ้นมาออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือว่าการปั่นจักรยานก็สามารถทำได้เลยนะครับ หาดบางแสนถือว่าเป็นหาดสาธารณะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเราๆเนี่ยที่จะทำได้นั่นก็คือการรักษาความสะอาดแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่าให้เกิดกลิ่นก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวกลุ่มใดเนี่ยที่จะไปจอดนอนและตอนเช้าร่วมกันทำกิจกรรมเก็บขยะชายหาดก็จะถือว่าดีมากๆเลยนี่ถือว่าเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมขั้นพื้นฐานเลยนะครับผมกำลังคิดว่าจะชวนเพื่อนๆไปจอดนอนแล้วก็ทำกิจกรรมเก็บขยะตอนเช้าๆกันเพื่อนๆคิดว่าจะมีใครไปกับผมไหมครับ ช่วงกลางคืนที่ลมพัดเย็นสบาย ซึ่งเป็นลมทะเลที่พัดเข้าหาฝั่ง จึงจะทำให้ตัวเราเหนียวแบบไม่ยากเย็นอะไรเลย ผมนั่งย่างเนื้อที่ได้มาจากโลตัสชลบุรีหนึ่งชิ้น จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทานเนื้อ ตั้งใจที่จะย่างหมูทานมากกว่า แต่กลัวเพื่อนๆจะหาว่าอวดรวยที่ทานหมู เนื้อโคเมื่อโดนไฟก็หอมขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวครับ เสียงคลื่นที่พัดเข้าหาฝั่งแบบไม่แรงมากนักเนี่ย กับลมเย็นๆที่พัดเข้ามากระทบตัวทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ ทำให้หวนคิดถึงสมัยที่เป็นเด็กๆที่มาที่บางแสน ตั้งใจแต่จะเล่นน้ำอย่างเดียวเลย โดยนี่ไม่คำนึงถึงเรื่องความสกปรกความสะอาดใดๆทั้งสิ้น และเมื่อลงแล้วก็ไม่คิดที่จะขึ้นง่ายๆเหมือนกันครับ
โดยจะเรียกของกินหรือข้าวที่ผ่านวิธีการปรุงให้สุกและเกิดรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งได้จากการเผาหรือการหลามว่า ข้าวหลาม
สำหรับผมแล้วเนี่ยคิดถึงอดีตคิดถึงตัวเองในวัยเด็กที่กำลังก่อกองทรายอยู่ริมหาด คิดถึงเสียงหัวเราะของพ่อแม่ คิดถึงรอยยิ้มที่ไร้เดียงสาของน้องชาย แต่ตอนนี้ผมกลับต้องมาคนเดียว คิดถึงตัวเองที่มาท่องเที่ยวกับเพื่อนสนิท คิดถึงเสียงหัวเราะ เสียงร้องเพลง ความสนุกสนานร่าเริง แต่ตอนนี้กลับห่างหายตายจากกันตามกาลเวลา คิดถึงเดทแรกที่มาเที่ยวทะเล เดินเล่นริมหาด นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นและก็ตกลงไป มองหน้ากันยิ้มให้กัน แต่ตอนนี้อะไรมันกลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ก็ยังคิดถึงอดีตอีกหลายอย่างที่ทำให้คิดถึงทะเล แต่บางทีเนี่ยผมก็นึกถึงสงสารทะเลอยู่เหมือนกัน ที่มีผู้คนมากมาย สุขก็มาทะเล เศร้าก็มาทะเล คิดถึงทะเล ทะเลคงจะแบกความรู้สึกเหล่านั้นอย่างหนัก ว่าไหม
Holy as a ghost, heavy as a feather, pure as the driven snow. But watch it.
Yours in time, but I'm not sure what's yours and what's mine.
Wondering if thousands of miles away, the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday and I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da-da. Oh, today I am time traveling.
And every time that you are closing your eyes, I will be beside you. And my heart will glide across the miles to fly right to you. 'Cause when I dive into the traffic, is all I hear. And I'm tired of the laughing so I lay my head to rest. And the sun is rising. I start a brand new day when the moon is shining.
เอ่อ มันมันจะมีกลุ่มคนจรอะไรแบบเนี้ยที่เขาอยู่
อ๋อ
ผมเคยเคยไปเห็นครั้งหนึ่งก็คือมันมีเด็กเล็กๆนะประมาณอายุไม่ถึงสิบขวบอะสองสามคนที่อยู่กับพ่อแม่เขาอะ
อือฮึเมื่อคืนผมก็นอนตรงเนี้ย นอนตรงเนี้ย
ครับ นอนในรถเลยเหรอพี่
ตรงตรงหน้าเซเว่นอ่ะใช่ใช่นอนในรถ
แต่ก็คือคือคือก็พักกันอยู่ริมทะเลอยู่ริมถนนอะไรเงี้ยแล้วก็
มีมี ก็มีกลุ่มกินเหล้านั่งกินอยู่
ใช่
ข้างทาง
จะมีตลอดเส้นเนี่ย
ดึกมากเลยนะเที่ยงคืนแล้วมันยังเพิ่งเลิกกันเนาะ
โอ้ย พี่ลองดูเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับศุกร์เสาร์พวกเนี้ยว่าบางทีพวกผมจะมี meeting ขี่รถแค่เนี้ยครับขี่รถเล็กกันมากินกาแฟ
อือฮึ อือฮึ
กันตอนเช้าวันอาทิตย์ตรงเส้นหาดทอน
อืมอืมอืม
ก็ ผมมากันก็หกโมงเนี้ยครับหกโมงหน่อยๆก็ยังนั่งกินเหล้ากินเบียร์
อือฮึ ยาวๆไปเลยใช่ไหม
ใช่ยาวๆถามว่าเมื่อก่อนผมก็กินนะแต่พอเราเลิกมาแล้วเรามาเห็นภาพเนี้ยผมว่ามันก็มาราธอน
<laughs> กินกันยาวจริงๆนะ
ใช่แต่ผมกินผมจะอยู่กับบ้านนะพี่นั่งกินก็อยู่กับบ้านผมไม่ค่อยออกไป
อ๋อ
กิน เพราะเราเมาเราอะไรเงี้ยเราก็นอนอยู่กับบ้าน
อืม
Wondering if thousands of miles away, the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday and I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da-da. Oh, today I am time traveling.
นี่ดิเอ้ยลงพูดผิดลง ลงมานี่มันกำลังจะลงแล้วใช่ไม่อยากมันลอย
เวลาตีเราตียังไงอะเอาเอาเอานิ้วเกี่ยวไว้เหรอ
ก็เอานิ้วเกี่ยวอย่างนี้ครับแล้วตีเสร็จก็ปล่อยมันก็จะพุ่งอะครับ
อ๋อ เวลาพอฟาดไปแล้วปล่อยนิ้วใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องลองบ่อยๆครับ
ต้องเอานิ้วเกี่ยวใช่ไหม
ใช่
แต่มันไม่บาดมือไม่บาดนิ้วใช่ไหม
ก็ไม่ไม่บาดหรอกครับถ้าเหยื่อมันไม่หนักมากครับ
อ๋อ
So I lay my head to rest when the sun is rising. I start a brand new day when the moon.
มาเมื่อวานนี้ได้ลูกหมึกแล้ว เมื่อวานได้ตัวเล็กมาสองตัว
เหรอ เป็นกิจกรรมฆ่าเวลาใช่ไหมต้อง
ใช่ใช่เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำงาน <laughs> เพื่อเพื่อตอนเช้า
เป็นแบบ อดทนมากเลยนะ
<coughs> กิจกรรม <coughs> ใช่ครับฝึกสมาธิด้วยพวกเหยื่อบอ
ถ้าคนเออถ้าคนคน ไม่ทนนี่ไม่ไม่ได้เลยนะอยู่ไม่ได้เลยนะ
ใช่ ตกปลานี่แบบต้องรักไม่ทนแดดทนฝนทนอะไรอยู่
ใช่ใช่แล้วแล้วเคยออกไปตกกลางทะเลมั้างไหม
ไปครับปกติก็นัดเพื่อนไปลงเรือไปด้วยกัน ครับ
อ๋อ ที่แถวนั้นเยอะกว่าใช่ไหมเยอะ
เยอะกว่าครับการเราไปหาตัวมันไปหากองมัน
อืม
อืมแต่ตรงนี้ตัวมันต้องรอตัวเข้ามาครับมันไม่เหมือนกันตรงนั้นเราออกไปหามันเลยไม่มีก็เปลี่ยนจุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ อืม
โอกาสสูงกว่าไซส์ใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โหไปไกลมากเลยเว้ย สวัสดีครับ
สรุปน้ำมันและไอ้นี่ระยอง
ตรงนี้เป็นท่าเรือเก่าเหรอคะ
ฮะใช่
อ๋อ The Pier my love
มันไม่ใช่ท่าเรือ
อ่า
เป็นเป็นจุดที่แบบว่าให้ให้ ให้คนเข้าไปเดินไปชมอ่ะ
อ๋อ
เป็น
View point
อ่าเป็น terrace ออกไปเป็นแบบว่า
View point people can walk
อ่า
out and can see the
ใช่ ใช่
the view of sea.
ใช่ใช่ใช่
You want to go out?
ไม่ we talk about long time ago this.
Yeah, yeah.
ตอนนี้ก็เดินได้นะลองเดินไปเห็นไหม
อ๋อ you can walk my love.
อ่า
Yeah, yeah.
<laughs> ไม่กล้าไม่กล้าเอาไว้ก่อนเลยบอกเอาไว้ก่อนเลย
ซุปเปอร์
แล้วแล้วไปไปไปตรงนู้นยังตรงนู้นยัง
ยังค่ะ ตรงนั้นสวยใช่ไหม
สวยสวยสวยแต่ไอไอ้เขาเรียกอะไรนะแหลมแหลมแท่นปะ
อ๋อ my love very nice Grand Canyon เหรอ
ไม่ใช่เออเขาสามมุกอะ
อ๋อ
ไอตัวเขาสามมุกอะ
นู้นน่ะเหรอคะ
ใช่ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเห็นขาวๆตรงนู้นอะ
This house there.
มันจะเป็นมันจะเป็นอ้อมเขาเลยนะเป็นทางอ้อมเขาแล้วก็แล้วเขาทำ
ตรง ขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมเขาได้
เออได้ได้แล้วเขาก็จะทำเป็น
อ๋อ อ๋อสวย
ทำเป็นที่ชมวิวจุดชมวิว
View point and very nice
When we go look, huh?
ชัวร์ขอบคุณมากค่ะ
อืม ใช่ใช่
แล้วไอ้แกรนด์แคนยอนพี่ไปมายัง
ที่ไหนอะ
หนูเมื่อกี้เข้าไปในดูใน Google เขาบอกว่า เลือกสถานที่แนะนำเขาแนะนำมาแกรนด์แคนยอนเป็นเหมือนแอ่งเหมือนทะเลสาบสวยมาก
อ๋อ เคยเห็นอยู่เคยเห็นแต่มันต้องเดินเข้าไปเอารถเข้าไม่ได้เนี่ยอืม
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งดูเมื่อกี้ I show also we look on the Google Map
อืมอืมอืม มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
แกรนด์แคนยอนนะนะแปดกิโลเมตร
เออ เออ
นะคะ นะ
มันทางผ่านตรงไหน
นะ my love moment นะ I show him because we look before อ่ะ
อืม
he don't know where is that เมื่อกี้เราเพิ่งดูแกรนด์แคนยอนนะคะ
เออ
เนี่ยเนี่ย
อ
อ่ะกืดดูเส้นทางไหม
ม อืมฮึ
เนี่ยค่ะลองดูสิคะ สิบหกนาที
เฮ้ยแถวนี้เองนี่ว่า
ใช่ใช่ไม่ไกล
So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day. I long to be with you.
All the places you have been. So today I am time traveling. Oh, today I am time.
Wondering if thousands of miles away the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday and I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me.
This one's for the broken heart, the lame, the weak, too afraid to start, the dreams that only came to pass them by. Here's to the broken man who stood and watched when he heard you can, 'cause it shows me that faith is more than sight. Whoa, whoa. Here's to the wandering child looking for a star through the darkness of the night.
Oh.
Hold your hand up to your heart and know it's just a chance to start. I know that it might feel like it's too hard. Whoa, whoa. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh no. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh no.
มะพร้าวมะพร้าวใส่ไอติมได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลย ลูกเท่าไหร่
สามสิบบาทใส่ไอติมด้วย
เหรอเออเอาเอามะพร้าวมะพร้าว
อืม
อือหือมะพร้าวใส่ไอติม
โอเคนะ
เคยเห็น มาจากที่ไหนอะพี่ที่นี่เหรอที่ชลบุรีนี่เหรอ
ที่บางแสนนี่แหละ
ที่กรุงเทพเขาเห็นเขามีแต่ไผ่ทองกันนะยี่ห้อไผ่ทองนะ อันนี้ไผ่ทองปะ
ไม่ใช่กะทิกะทิ
อ๋อ
ใส่ข้าวเหนียวป่ะ
ใส่สิ ชอบมากเลยข้าวเหนียวเนี่ย เยอะๆเลยข้าวเหนียวอะ ไอติมน้อยๆ อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่เอาเออ
กระถั่วอีกอย่างหนึ่งนะ ใส่ถั่วนะโอ้โห
ถั่วนี่
อ๋ออันนี้อันนี้ใส่อะไรนะ อันอันอันเหลืองนี่อะไรนะ
ถั่วเหลืองถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
ใส่ไหม
ใช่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 แต่แต่ถั่วลิสงไม่มีใช่ไหมอ๋อไม่ได้ใช้ใช่ไหม พี่ก็ขายอยู่แถวนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเป็นไงมั่งอ่ะมีน้อยป่ะ
เยอะวันเสาร์วันอาทิตย์เยอะ
เอ้ยวันนี้วันเสาร์เหรอ
ไม่ใช่วันธรรมดา
อ๋อแต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีจะมีเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
อืม
วันธรรมดาก็มีมันลงแป๊บเดียวมันไปมาฮะ
อ๋อ
จบแป๊บเดียวไปวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มี
อืม
กัดเลยเลยแต่ร้อนมันอ่ะ
อยู่เลย อืม
บางทีก็ร้อนมากอ่ะมันอยู่ไม่ไหวคนเรียนเยอะ
อืมอืมอืม อ่ะ อืมอืมอืม
ประมาณสี่ห้าโมงเยอะ
ต้องสี่ห้าโมงใช่ไหม
เดี๋ยวประมาณสี่โมงห้าโมงจอดแป๊บเดียวไปแล้วร้อนอ่ะ
อ๋อใช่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 
นี่มันล้างอยู่ทุกวัน
เห็นใจก็เนาะร้อนจริงๆนะแต่ตอนนี้เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันเริ่ม
ใช่ เดี๋ยวมันมาแล้ว
อืม
Yep, that's all I got.